สวัสดีครับผมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมไร่มันสำปะหลังนะครับวันนี้มาลองปลูกนะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับตอนนี้ของเรานะครับกำลัง ช่วยกันปลูกมันสำปะหลังนะครับตอนนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีกระจายนะครับช่วยกันทำนะครับ อ่าบางส่วนช่วยกัน วางต้นมันนะครับบางส่วนก็จะช่วยกันเสียบต้นมันนะครับ ส่วนอีกบางท่านก็จะจะนะครับอ่ามีรถ เขาเรียกว่าไถร่องนะครับไถร่องนะครับตรงนี้ของเรานะครับไถร่องนะครับตรงนี้ของเราก็จะช่วยกันนะครับตรงนี้ อ่า สนุกดีครับผม ว่างๆใครอยากมาทดลองมาได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมพาแวะมานะครับตรงนี้ที่นี่นะครับมีการ อ่ามีงานทำตลอดนะครับตลอดปีนะครับมีทั้ง เดี๋ยวก็มีปลูกมันขุดมันตัดอ้อยนะครับมีทุกอย่างครับที่นี่นะครับใครสนใจนะครับว่างๆแวะมาได้ครับเดี๋ยวผมพามามาเที่ยวที่นี่นะครับยังไงผมขออนุญาตเดี๋ยวลุยงานต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันครับอากาศกำลังดีครับจริงๆครับ